ก็โอเคกับผมก็อยู่กับผมก็มาอยู่กับผมในเกม FreeFire อีกแล้วนะจ๊ะพูดผิดแล้วกู โอเค นะจ๊ะวันนี้ผมจะมาทำอะไรเหรอ ผมก็จะมาเล่นเนี่ยเออไม่ได้ทำอะไรหรอก อ่ะ อะไรเนี่ย อ๋อมึงลงไปกดหน่อย นี่เรามาดูในที่ Lucky Royale เลย วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วรู้ไหมนี่ไง มี P เก้าสิบมาใหม่นะจ๊ะแต่รูปตัวตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนเลย นะ ผมจะมาเล่น P เก้าสิบ ให้ดูนะครับผม ผมสุ่มไปแล้วแหละ แต่ไม่ได้ไม่ได้ถาวร แต่ได้เช่ามาหนึ่งวันก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู นี่ก็เรามาดูสถานะมันก่อนก็จะเป็น damage บวกสองระยะบวกบวกหนึ่งแล้วก็ลบ magazine นะจ๊ะ อันนี้ก็ถ้าใครชอบความรัวความ ความรัวเออ ปืน skin นี้ผมไม่แนะนำนะถ้าใครแบบว่าชอบความแรง บวกระยะ แบบยิงไกลๆก็นี่แหละผมแนะนำเลยปืนนี้แหละ แต่ก็ยังสู้พวก อัตราการยิงมันยังไม่ได้นะเออ งั้น เราไปเล่นกันเลยแล้วกันผมสุ่มไว้แล้วนะเป็นเช่าหนึ่งวันโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันโอเคทำไมทุกคนคิดว่าทำไมผมเล่นในโหมดฟรีสไตล์นะจ๊ะ คือ โหมดธรรมดาผมหา P เก้าสิบไม่เจอนะครับผม ผมก็เลยตัดสินใจมาเล่นในโหมดฟรีสไตล์ แทน นะแต่เสียงเบาขอไปด้วย เออนี่ก็อัปเดตของฟรีสไตล์ใหม่ๆแบบว่ามี Desert Eagle แล้วก็ มีพวกคาตานะไม้เบสบอลมีดตัดหัวแล้วก็กระทะมาใหม่นะผม ก็มาเพิ่มนะ เดี๋ยวเราไปเล่น P เก้าสิบ กันเนี่ย นี่ครับผม skin ใหม่เลย P เก้าสิบ ตัวนี้ มีของแต่งอะไรบ้างนี่ อ๋อ ลืมลืมลืม ไม่ได้จับนาน โอเค มาแล้วอ้าวคนเหลือแค่สี่คน ทำไมเหลือน้อยจัง เห็นแค่สี่คนเอง What อ้าวทำไมมีแค่นี้อ่ะ เดี๋ยวนะ โอเคก็แรงอยู่ แต่ไม่ขึ้นหัววะ โอ้ หัวแตก หัวแตก อ้าว หลังเข้า บังอาจยิงหลังฉันเหรอ หัวแตก ก็ดีอยู่นะผมว่าก็ปกติดีเลย เข้าหัวนิดนึง เอ้า โอ้โห ค่อนข้างที่จะดีดเลยแหละ อ้าว หัวแตก เออ หัวแตก ลุกนั่งยิงไปสิ อ่ะ ทำไมเป็นงี้เมื่อกี้ มันบั๊กเหรอ อ้าว หัวแตก
Thing you going crazy.
หัวแตกได้ไงครับเนี่ย ไอ้ย แตกเอง เอ้ย โอ้โห ไปล็อกเท้าทำไมเนี่ย จบเลยจังหวะนี้ โอ้หัวแตกไปสิ อย่าลุมกันสิน้อง ฮัลโหล เฮ้ย คัตะคัตะไม่ช่วยอะไรเลย เอ่อ ผมจะมีอะไรบอกนิดนึงครับผม ไอ้ตรง ไอ้ ไอ้ตรง เอ่อ ไอ้วอล ถ้าใครได้แล้วก็ไปปล่อยให้คนอื่นเขาได้บ้างนะ ไม่ใช่ตัวเองจะเอาแค่คนเดียวมันไม่ใช่นะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าตัวเองจะห่วงไว้เอาไว้คนเดียว ห่วงไว้ทำไมครับผม ผมถามจริงเหอะนะ คนอื่นเขาจะใช้ก็ไม่ได้ใช้อะ ผมถามจริงว่าคุณจะห่วงไว้ทำเพื่ออะไร ดูดิ นี่ ตั้งเอามาตั้งเพื่ออะไรเนี่ย เอามาตั้งเพื่ออะไร อ้าว ไปไหนแล้ววะ อ้าว ล็อกเท้าก็แตกได้นะครับ เอา เอา เข้าหัวได้ไง เฮ้ย เอา เกือบแตก <laughs> ยิงอะไรของผมเนี่ย อ่าตอนนี้ผมก็มีเฟซแล้วนะครับผมแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะ มันไม่ได้เป็นเฟซของจริงนะครับผมมันเป็นเฟซของเกี่ยวกับช่องนี้นะครับผม ถ้าใครมีอะไรก็ ทักไปสอบถามได้นะจ๊ะ อ้าว อ้าว สงสัยเลือดเข้าเหลือน้อยอะ อ้าวเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย หัวนึงอาจจะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับปืนนี้ สกินนี้ก็โอเคเลย ยิงแรงอยู่ เอ้า ลุกนั่งไม่ติด ลุกนั่งไม่ติด ยิงธรรมดาก็ได้วะเอ้ยเอือ ฮึบ หัวแตก ผมไม่ค่อยถนัดเล่นลูกนั่งยิงอ่ะลูกนั่งยิงไม่ค่อยติด กำลังฝึกอยู่แต่ ฝึกยากมาก โอเค ผมก็มาเล่นให้แค่นี้แล้วผม นะก็มารีวิวให้แค่นี้แหละ สำหรับเดี๋ยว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  อ้าวไม่แตกเฉย จบคลิปสักหน่อยอ่ะ ขอสักหัวก็แล้วกัน ไม่หัวก็ไม่เป็นไร โอเค สำหรับสกินปืนนี้สำหรับผมก็ดีไปเลยนะครับผม ผมชอบเลยนะ ยิงแรงอยู่ โอเค ก็ผมก็มาเล่นให้ดูแค่นี้แหละผม นะ มีใครมา โอเคไม่มีมานะ งั้นคลิปนี้ผมก็ขอตัวกันลาไปก่อน ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ติดตามดูกันเลยนะผม ก็ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบายครับผมทุกคนกด ไลค์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ บายครับผม บาย
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's